อัดดีนุนนาซีฮะห์ศาสนาคือการตักเตือนเข้าเวลาละหมาดอิชา 1 ทุ่ม 44 นาที ของวันอาทิตย์ที่ 19 เมษายน 2563 วันเวลาผ่านไปก็ไวชั่วโมงก็10 นาทีก็ นะจากมักริบก็มาสู่ละหมาดอิชา โดยประมาณนะชั่วโมงกว่าๆนิดๆโควิดนั้นเป็นโรคติดต่อที่ร้ายแรง ติดต่ออย่างไวมากๆอยู่ใกล้ชิดกันนี่จามนะ ถ้าไม่ปิดปากไม่มีผ้าปิดปากนี่ ไอไวรัสนี่มันกระเด็นออกไปกระจายฟุ้งไปทั่ว ใครหายใจเข้าไปหน่อยนึงก็ไม่รู้กี่หมื่นตัว พอเข้าไปถึงปอดมันก็เจริญเติบโต ถ้าภูมิคุ้มกันไม่ดีก็ไปไวหน่อย เดี๋ยวก็หายใจไม่ออกต่างประเทศเขารักษาไม่ทันนอนตายข้างถนนกันเป็นแถวแถว ก็นี่แหละเป็นบทเรียนชีวิต ให้มนุษย์นั้นคิดว่าเรานี่ไม่ใช่ผู้มีอำนาจล้นฟ้าอะไรเลย เรามนุษย์เนี่ยยอมเหอะกระจอก แม้ว่าจะคิดนู่นคิดนี่ทำอะไรได้เก่งรถไม่มีคนขับทำโดรนทำอะไรสารพัด นะเทคโนโลยีซื้อของมึงกดปุ่มเอามาของมันไหลออกมานะสตุ้งสตังไม่ต้องมาจ่ายเจ้าของไม่ต้องมาดูใช้แอปทางสมาร์ทโฟน ส่งเงินจ่ายเงิน บางทีแค่เอาหน้าเข้าไปเนี่ยมันรู้ไว้ ที่จีนเนี่ยเขาบอก นะเอาหน้าเข้าไปรู้แล้วมันก็หักเงินถูกละ ว่ายังไงกันล่ะและในที่สุด พอโรคร้ายลงมานี่หงอไปตามๆกัน สู้ไม่ไหว ก็บางทีก็บอกว่าท่าทางมันจะลงแล้วนะเดี๋ยวเนี่ย30 เมษาเนี่ยก็จะเบาลงแล้วก็ดีสินะ มันจะได้หายไปมันก็เบาลง และเข็ดไหมล่ะมนุษย์อ่ะ เศรษฐกิจก็ต้องเริ่มต้นที่ศูนย์กันใหม่หรือติดลบกันใหม่ บางอาชีพบางคนนี่รวยเห็นหน้ากากมันขายที่ตลาดเทิดไทยเนี่ย มีอยู่2 เจ้า ก็มาขายหลายวันแล้ววันหนึ่งก็มีคนซื้อทุกวัน แต่ไอ้พวกขายหวยนี่ก็บอกว่าให้ 5,000 ก่อน ตอนแรกว่าไงนะขายหวยขายหวยขับแท็กซี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง แล้วก็อะไรล่ะ แม้สี่อย่างเนี่ยจำไม่ได้นะ ขายลอตเตอรี่นะจะได้ 5,000 ก่อนขับแท็กซี่ได้ก่อนมอไซค์รับจ้างได้ก่อน แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งนี่ ไม่รู้จำไม่ได้วันนั้นนึกลอตเตอรี่ไม่ออกวันนี้นึกลอตเตอรี่ออกลืมอีกอย่างหนึ่งไปอีกแล้วอ้าวไม่เป็นไรนะแต่ว่าเขาก็ให้หมดนั่นแหละ แล้วไม่ต้องไปหนักอกหนักใจหรอกนะทำไปเถอะขอไปมีวิธีการขอ พิมพ์เข้าไปส่งข้อมูลไป อะไรที่อัลลอฮ์จะให้กับเราเนี่ยไม่มีหน้าไหนมาขวางได้หรอก แต่อะไรที่อัลลอฮ์ไม่ให้กับเราเนี่ยมนุษย์หน้าไหนก็เอามาให้ไม่ได้ เอามาให้ไม่ได้ ยกตัวอย่าง แม่กูสงสารมึงเหลือเกินมึงไม่ได้ <laughs> กูจะไปให้มึงเนี่ยไปถึงบ้านจะไปให้ 5,000 เนี่ย ไปโดนปล้นซะก่อนกลางทางหมดเลยสตางค์ไม่เหลือ นะหรือไปประสบอุบัติเหตุรถไปชนเขาต้องเอาเงินไปจ่ายค่าเสียหายก็ชนท้ายเขา ก็เลยไอ้เราก็อยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้นั่นแหละแปลว่าอัลลอฮ์จะไม่ให้ อัลลอฮ์จะไม่ให้มันก็จะต้องมีอุปสรรคไอ้เงินนั่นก็มาไม่ถึงเรา ฉะนั้นคนที่ก็เชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์เนี่ยเขาไม่ได้ไปโอ้โหโอดครวญไอ้นู่นไอ้นี่ ศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ยเราต้องรู้จักฝืนอารมณ์ข่มใจจึงจะนับถือศาสนานี้ได้ ถ้าเอาแต่อารมณ์เอาแต่ใจตนเองอะสอบตก ท่านไม่ได้นับถือศาสนานี้หรอก นะถ้าไม่ได้อย่างนี้ไม่พอใจไม่ได้อย่างนั้นไม่พอใจท่านไม่ได้อยู่ในศาสนาอิสลามตรงนี้ต้องทำความเข้าใจละ เราจะว่าไงได้ล่ะมนุษย์เรามันก็เป็นอย่างนี้แหละนะ มองดุนยาซะจนเกินขนาด พอโรคระบาดมาแหง ไปไม่รอดจอดไม่ต้องแจว ก็เตือนกันเนี่ยต้องบอกกันอยู่เรื่อยแหละ ทีเนี้ยถึงเวลาละหมาดเนี่ยถ้าไม่ละหมาดทำไมไม่ละหมาด ก็ปล่อยตามอารมณ์ไง ไม่มีอุดมการณ์ไม่ได้มีความคิดไอ้ความเชื่อที่เราเชื่อเบื้องบนเนี่ย ก็ว่าไปงั้นแล้วก็เชื่อกันก็ไป แต่ถึงเวลาเนี่ยผู้ที่เขาให้ศาสนานี้เขาบอกมาว่า ให้ยาลัลฟาลาจงมาสู่ความสำเร็จความก้าวหน้า ให้ละหมาด แต่เรากูไม่เอาไม่ต้องการความสำเร็จกูก็รวยอยู่แล้วไม่ละหมาดกูก็ทำนู่นทำนี่หยิบนู่นจับนี่เป็นธุรกิจร่ำรวยหมด ไอ้ความสำเร็จที่ว่าเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าสำเร็จบนหน้าแผ่นดินนี้อย่างเดียว สำเร็จหลังจากที่ตายไปแล้วฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาใหม่ ศาสนาอิสลามเนี่ยถ้าไม่พูดถึงเรื่องตายแล้วฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาใหม่เนี่ย มันก็ไร้ประโยชน์ที่จะต้องเอามาสอนกันไม่มีประโยชน์ไม่มีค่าเลิกหลักสูตรเผาโรงเรียนทิ้งได้สลงสลาไม่ต้องไปทุบทิ้ง เพราะว่าคนที่เขาไปสลา เขาส่งลูกเรียนศาสนาเขาละหมาดเนี่ยเพราะเขาเชื่อมั่นเต็มร้อยว่าตายแล้วเนี่ย วันฟื้นคืนชีวิตเนี่ยมันจะฟื้นขึ้นมาใหม่ นะเพื่อถูกสอบสวนการกระทำที่อยู่บนหน้าโลกหน้าแผ่นดินนี้ ว่าเราได้ทำอะไรลงไป เราเชื่อฟังอัลลอฮ์แค่ไหน วันหนึ่ง24 ชั่วโมง มีเท่าไหร่ 1,440 นาที จะเสียเวลาละหมาดก็ไม่เกิน40นาทีใน5เวลาละหมาดไม่ได้นะ ก็เหมือนมีตัง 1,440 บาทเนี่ย จะให้เด็กกินขนมสัก40 บาทเด็กขี้เหนียว ไม่อยากก็เสียดายโอ้โห ก็นี่ไง เอาตัวเองเป็นฐานน่ะ วันหนึ่งเนี่ยเวลามันมี24ชั่วโมง อย่างดีก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะละหมาด5เวลาเนี่ย เขาก็ตีให้สัก40นาทีเวลาละ8นาที มันยากเว้ยไม่ไหวต้องไปอาบน้ำละหมาด ก็อาบน้ำละหมาดไม่ได้ปีนขึ้นต้นมะพร้าวนี่ว่า ปีนขึ้นต้นมะพร้าวไปยอดมะพร้าวก่อนแล้วก็ลงมาละหมาดเขาไม่ได้สั่งอย่างนั้นเนี่ย หรือปั้นลูกดิน200ลูกก่อนแล้วก็ถึงจะละหมาดถ้าไม่ปั้นลูกดินลูกกระสุน200ลูกกลมๆเนี่ยละหมาดใช้ไม่ได้ โอ้เขาก็ไม่ได้สั่งนะ ไม่ได้สั่งว่าเอ้ยต้องอาบน้ำทั้งตัวก่อน แล้วถึงจะละหมาด ก็ไม่ได้สั่ง หรือว่าต้องต้มน้ำให้เดือด นะต้องต้มน้ำให้เดือด แล้วก็อาบน้ำอุ่นซะก่อน อาบละหมาดต้องอาบด้วยน้ำอุ่นถ้าเป็นน้ำเย็นอาบน้ำละหมาดใช้ไม่ได้มันมีอะไรลำบากอ่ะ ไม่มีหรอกนะ เพียงแต่เราเนี่ย ไม่ยอมไม่เข้าใจอ่ะ นั่นมันซาเบื่อ โลกนี้มันสั้นนะครับ โลกเนี่ยมันสั้นมันไม่นานหรอก เราจะบอกเฮ้ยกูยังไม่ตายง่ายๆเอานะไอเราพูดเรารู้เหรอ นะเฮ้ยโรคเริกอะไรมันจะลงมาสู่โลกมนุษย์ไม่มีหรอกมนุษย์โรคระบาดบ้าอะไรมันจะติดกันง่ายๆแล้วมันจะตายกันเยอะแยะไม่มีหรอกไม่มีแล้วมีขึ้นมาแล้วว่าไงอ่ะ ฮะ ต่อไปเนี่ยเขาบอกเทคโนโลยีไอ้สมาร์ทโฟนเนี่ย มันไม่ต้องใช้จอเจออะไรหรอกมันยิงไปข้างฝาเนี่ยมันมาเล่นให้เราดูเต้นระบำระเบิดเถิดเทิง เป็นภาพสามมิติชัดเจนเลยล่ะ เฮ้ยมันจะทำได้ไงวะมันก็ทำไม่ได้หรอกอย่างนั้นอย่างนี้เอา ก็ถ้ามันทำได้ถึงเวลานั้นว่าไงอ่ะ ทุกอย่างทั้งหลายทั้งปวงถ้าอัลลอฮ์อนุมัติ มันก็จะต้องเกิดมาทางนั้นนั่นแหละเรามีฐาน แห่งอีมาน เชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์เนี่ยอย่าไปปฏิเสธเรื่องที่คนนู้นว่าคนนี้ว่าเนี่ยเราต้องบอกว่าถ้าอัลลอฮ์ประสงค์สิ่งเหล่านั้นมันก็จะเกิดขึ้นวะซัลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะซอบิฮิวะซัลลัม